เชียงใหม่นะคะ จังหวัดตากก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควัน โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานมาแล้ว สี่ วันนะคะคุณผู้ชม นอกจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วนะคะ ที่ตากเนี่ยยังต้องกังวลกับโควิด สิบเก้า ด้วย เราจะไปติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์รายงานจากแม่สอดจังหวัดตาก เชิญค่ะ
ครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับนอกจากต้องป้องกันตัวเองจากปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับปัญหาฝุ่นควันก็เป็นหนึ่งในในสิ่งที่ประชาชนที่นี่ต้องป้องกันตัวเองอย่างเช่นกันนะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะครับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับอยู่ในเกณฑ์ส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับ ฝุ่นควันจำนวนมากนะครับกำลังปกคลุมพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ แม้ว่าจังหวัดตากจะเข้าสู่ช่วงห้ามเผาเด็ดขาด หกสิบเอ็ด วันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบ เมษายนนะครับแต่ก็พบว่าปัญหาหมอกควันยังคงเกิดขึ้น เนื่องจากบางพื้นที่นะครับยังคงมีการเกิดไฟป่ารวมถึงปัญหาหมอกควันข้ามแดนครับ นายพงษ์รัตน์ พิลมรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นนะครับน่าจะเกิดจากหลายสาเหตุรวมถึงสภาพอากาศที่ไม่ถ่ายเทครับและความกดอากาศต่ำ ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ช่วงนี้นะครับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่ในระดับสีแดงเนื่องจากดูสถิติย้อนหลังของพื้นที่อำเภอแม่สอดและอำเภอใกล้เคียงนะครับพบว่าจุดความร้อนไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปอยู่ในชุมชนแต่ละแห่งเพื่อคอยจับตาดูนายพรานที่ชอบเข้าป่านะครับซึ่งเจ้าหน้าที่มีรายชื่ออยู่แล้วรวมถึงทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้มากที่สุดนะครับจากภาวะฝุ่นควันที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งย้ำให้ทุกภาคส่วนปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มที่เพื่อลดจุดความร้อนให้มากที่สุดครับ จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อเวลา แปดนาฬิกานะครับ พบปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอยู่ในเกณฑ์มีผลกระทบต่อสุขภาพหรือสีแดงครับซึ่งเกินค่ามาตรฐานมาแล้วจำนวน สี่ วันครับ โดยข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและสารสนเทศหรือจิสด้านะครับแสดงจุดความร้อนผ่านดาวเทียมระบบเวียนะครับวันที่ สอง มีนาคมนะครับพบว่าจังหวัดตากมีจุดความร้อนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ จุดแบ่งเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดครับป่าสงวนแห่งชาติ เจ็ดสิบเก้า จุดชุมชนและอื่นๆนะครับ สอง จุดพื้นที่เกษตรนะครับ สอง จุดและเขตสปก หนึ่ง จุดโดยที่อำเภอแม่สอดนะครับเกิดขึ้นเพียง สิบห้า จุดเท่านั้นครับ ครับและนี่คือบรรยากาศมุมสูงของตัวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งจะพบว่ามีหมอกควันขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับลอยปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมากนะครับส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะครับโดยสาธารณสุขในพื้นที่เองนะครับได้เน้นย้ำให้ประชาชนนะครับว่าหากประชาชนคนใดมีอาการรุนแรงนะครับให้รีบปรึกษาแพทย์อย่างเร่งด่วนครับคุณพึ่งนภาคุณสิริมาครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณปัดค่ะ